เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับคันนี้เป็น Honda City นะครับ ปี ศูนย์สาม ครับกับราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองถูกกว่าหน้าเต็นท์ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนครับเอาไปขี่กันหล่อๆได้เลย รถสวยพร้อมใช้งานนะครับเครื่องดีเกียร์ดีครับสีเต็มเงางามสวยงามเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมีรถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย คันนี้ราคาถูกๆไปเลยนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคานี้เจ้าของบอกงดต่อนะครับงดต่อเลยขอราคานี้เลยนะครับ สวยๆคุ้มๆแล้วนะครับสเกิร์ตล่างรอบคันสปอยเลอร์ด้วย เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สามแสน นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าเบาะหนังนะครับขออภัยครับเป็นเบาะหนังไม่ใช่เบาะผ้านะครับ ครับสวยๆคุ้มๆครับคันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าสนใจ รับราคานี้ก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่ขอนแก่นนะครับอยู่กระนวนขอนแก่น ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ เบาะยังสวยครับห้องเครื่องเดิมๆใส่กองเปลือยนะครับนอกนั้นเดิมๆบอดี้ตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชนหนักครับสนใจไปดูตัวจริงทดลองขับกันก่อนครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ